ไก่เก้าเจ้ายังเป็นออโต้
โอนไปโง่
อะไรนะ
ไอ้ผมจะสัมภาษณ์เรียนที่ไหน
นนท์มั้ง
เออ
นนทบุรี
อะไรนนท์วะ
เออ มันมึงอยู่
ไอ้โง่ก็ไม่โดน
จัน จังหวัดมึงนี่หว่ากูลืมจันทบุรี
ควาย Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ว่าแล้วยังไงเกมนี้ก็ต้องอัพ Qubeley Mark II เข้ามาจนได้นะครับ ไหนๆก็มี Qubeley ของฮามาละ มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับที่ตัวเกมจะไม่อัพ หลายๆคนสงสัยว่า Qubeley ดั้งเดิมกับ Qubeley Mark II มันต่างอะไรกันไหม มันก็มีต่างอยู่แหละ แต่ว่าส่วนใหญ่อะมันทำมาเพื่อ 2 อย่างครับ พัฒนาระบบ Psychomule System แล้วก็กายอยากจะทำเป็นแบบผลิตเยอะๆไง มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมี Qubeley Mark II ถึง 2 ตัวด้วยกัน โดยในเกมนี้ก็เอาเข้ามาเป็นสีดำม่วง ซึ่งเป็นสีประจำตัวของน้องปุรุ ส่วนสีที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือสีที่คุ้นเคยกันดีของปุรุทูนั่นเอง แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นคิวเบเล่ม่วงหรือว่าแดงก็คือตัวเดียวกันนะครับ ต่างกันแค่คนขับคนละคนเฉยๆ พูดถึงเรื่องความต่างของคิวเบเล่ Mark II กับธรรมดาดีกว่า ตัว Mark II ก็มันจะมีที่ควบคุม Psychomule แบบสวมหัวครับ ที่สามารถบังคับตัวคิวเบเล่แล้วก็อาวุธต่างๆได้ ต่อให้ตัวเองไม่ได้ขับหุ่นหรือว่าอยู่ข้างนอกก็ตาม นอกนั้นก็คือพัฒนาระบบ Psychomule System ให้ดีกว่าตัวที่ฮามานเคยพัฒนา แล้วก็อาวุธอีกนิดๆหน่อยๆเพื่อให้เราน้องๆปูรูที่เป็น Newtype ขับนั่นเองนะครับ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าสำหรับ Qubeley Mark II ตัวนี้ก็เป็นหุ่นสายแดงมีเลเวลเดียว cost 650 เหมือนกับ Qubeley ตัวขาวตรงนู้นเลย แต่ว่าเป็น Qubeley ที่สามารถไล่ฟันได้ เรื่องอาวุธเนี่ยผมเอาจริงๆไม่ค่อยมีอะไรอยากพูดมาก เดี๋ยวคุณคอยดูอาวุธดีๆนะฮะ อย่างแรกมี beam gun มี beam saber 2เล่ม มี funnel แบบกลางยิง มี funnel แบบปล่อยไปข้างๆ มี funnel แบบปล่อยไปข้างหลัง ทุกอย่างเนี่ยคืออาวุธดั้งเดิมของคิวเบเล่ตัวขาวทั้งหมดเลย มีที่เพิ่มมาเพียงแค่อย่างเดียวครับ นั่นก็คือ beam saber ที่เป็น 3 แฉก เพิ่มมาให้เฉพาะตัวคิวเบเล่ Mark II เท่านั้นนะครับ ผมจำได้แม่นเลยว่าผมเคยต่อไอ้นี่ไงไอ้ MG Qubeley Mark II มันจะมี beam saber ที่ไม่เหมือนกับตัวคิวเบเล่ขาวเป็นแบบ3แง่งงี้ ผมขอเรียกง่ายๆว่าไม้เก็บแอปเปิลนะครับ รีวิวนี้ค่อนข้างที่จะสั้นๆหน่อยเพราะทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนคุณเล่นคิวเบเล่ตัวขาวตรงนู้นเลย แต่ว่าบทบาทในการเล่นเนี่ยคุณสามารถไปเล่นไล่ฟันได้ เพราะคุณเป็นหุ่นแดง อาจจะมีคนบางคนเคยบอกไว้ว่าเนี่ยคิวเบเล่เหรอเฮ้อ ก็แค่หุ่นปล่อย funnel เจอหุ่นเหลืองกูเซเมล MLS งี้เท่านี้พวกกูก็ไร้เทียมทานแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้เจอกับคิเวเล่เหมือนกันแต่ว่าเป็นหุ่นสายแดงล่ะ มันคือคิเวเล่ที่สามารถฆ่าหุ่นเหลืองให้ตายได้ภายในพริบตานะครับ ก็คงต้องไปดูตอนเวลาเล่นจริงอะแหละว่ามันจะเป็นยังไง เอาจริงๆ ถ้าไถนี่แรงมากๆนะครับ โอเคไหนๆก็รีวิว rerun อาวุธอีกสักรอบนึงแล้วกันนะ beam gun เหมือนเดิมยิงแล้วก็ทีเดียว stun วันนี้ไปเร็วๆแล้วกัน beam saber อ่ะอันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าฟันได้3ทีนะครับ เพราะว่าเป็นหุ่นแดงไงต้องพิเศษหน่อย แล้วก็มีอ่ะ funnel เหมือนเดิมเลย ปล่อย funnel แบบไปด้านข้าง เดี๋ยวรอหายอมตะ ปล่อยไปด้านหลังทีละ stun แล้วก็แบบ กลางยิงออกมา แล้วก็อ่ะ อาวุธอย่างสุดท้ายครับ beam saber ที่เป็นสามแง่งหรือว่าไม้เก็บแอปเปิลนั่นเองสามารถฟันได้ทีเดียวนะครับ ก็วิธีฟันมันก็จะเหมือนกับตัวหุ่นปกติทั่วไปแหละ คือฟันไปข้างหน้าฟันด้านซ้ายด้านขวา แต่ถ้าเกิดคุณด้านหลังเนี่ยจะเป็นการไถไปข้างหน้านะครับอ่ะอันนี้ ฟันไปด้านซ้ายฟันไปด้านขวา อันนี้ฟันธรรมดา ส่วนนี้ก็คือด้านหลังนะครับ แน่นอนว่าแรง อย่างนี้นะครับ คงไม่ต้องอธิบายเรื่องคุณจะบริหารจัดการกับหุ่นตัวนี้ดี ทุกอย่างถ้าเกิดคุณเคยเล่นคิวเบเล่ขาวมาแล้วมาเล่นตัวเนี้ยคุณก็แค่เปลี่ยนจากที่คุณจะต้องรอยิงต่อๆอย่างเดียวเข้ามาเล่นฟันได้ครับ เนี่ย1 2 3แล้วก็สไลด์ออกมาไถ ตามนี้ครับ นอกนั้นก็คือเหมือนคุณเล่นคิวเบเล่ขาวอะ ถ้าเกิดเข้าไปฟันไม่ได้ก็ยิงแล้วก็ตามด้วยปล่อย funnel ให้มันเซสักหน่อยแล้วก็กางมายิง แล้วก็ไถอย่างนี้นะครับ โอ้ย มาดูเรื่องการบู๊ดีกว่าสำหรับคิเวเล่ของน้องเขานะครับ ก็สามารถ evade ได้2ทีเหมือนเดิมเลย แต่พิเศษตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่าเป็นหุ่นแดงก็จริง แล้วมันหมายความว่ายังไง ก็คือตอนที่พุ่งอยู่ก็ติดสถานะ resist ไงล่ะครับแหม่กิ้งได้2ทีไม่พอแถมยังตอนพุ่งก็ยัง resist อีก จะโกงไปไหนครับผม แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้หรอกเนาะแต่สิ่งที่ดับเบิลเซต้าไม่มี นั่นก็คือเรื่องการบินกลางอากาศนั่นเองฮะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับคิเวเล่ Mark II ของน้องปุรุหรือจะเรียกว่าน้องเปิ้ลดีวะ ถ้าเรียกแบบไทยๆก็เรียกน้องเปิ้ลแต่ถ้าเกิดเรียกแบบตามญี่ปุ่นก็ปลุปลุแล้วคนอื่นล่ะ พวกคุณเรียกแบบไหนลองทักทายกันเข้ามาได้นะครับ อยากรู้ว่าพวกคุณเรียกอะไรกัน รู้สึกว่าเรียกปุรุน่ารักกว่าเยอะ ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับที่ผมจัดเอาไว้ว่ามันเป็นยังไงกัน สำหรับ part ของ Qubeley Mark II ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้นะครับ กัน beam เลเวล4กับ 2 กันฟันเลเวล4กับ 2 เพิ่มฟันเลเวล4แล้วก็เกราะเลเวล4 2 1 นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นชื่อว่าเป็นคิวเบเล่แล้ว 1 คุณไม่ต้องใส่ใจเรื่องขาครับ ไม่มีใครมายิงขาในคอร์สเยอะแล้วล่ะตอนนี้คุณยิ่งเล่นคอร์สยิ่งสูงก็ควรจะใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับ part ที่ป้องกัน beam บ้าง ป้องกันการฟันบ้างอะไรอย่างนี้ คุณก็รู้สรรพคุณของหุ่นคอร์ส650ดีนะครับ ว่าฟันเปี้ยงปังเปี้ยงปังหรือว่ายิงปิ้วปิ้วตายภายในไม่กี่วิได้เลย แล้วก็เพิ่มฟันกับเกราะนิดหน่อยให้อึดๆแล้วก็แรงๆ อาวุธของคิวเวเล่ Mark II ก็จะแตกต่างจากตัวคิวเวเล่ดั้งเดิมทุกอย่างหมายถึงว่ามันไม่ได้ใช้ part เดียวกันอ่ะคือเป็นแยกของตัวมันเองไปเลยนะครับ คุณจะเรียกว่าเป็นหุ่นที่เอามาแก้ทางคำโซมาของพวกคิวเวเล่สายฟ้าคราวนี้ก็คือเกมก็ได้อัปเดตคิวเวเล่ Mark II เพื่อมาแก้ทางไอ้พวกหุ่นเหลืองปากนี้ไว้ตอนแรกนะครับ คุณเอาคิวเวเล่ Mark II ตัวเนี้ยอ่ะเผื่อคุณไม่เชื่อ สามารถเอาไปย้อมเป็นสี ได้นะครับ เนี่ยเอาไปย้อมสีขาวได้ สีเดียวกันเป๊ะแล้วคุณก็ลองเอาสีขาวเนี่ยไปยืนหลอกๆไอ้พวกหุ่นเหลือง โอ้ยหุ่นเหลืองแบบโอ้ยสบายคิวเวเล่กระจอกกระจอกสักพักหนึ่งทำไมกูยิงไม่เข้าวะเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันฟัน3ทีได้วะแล้วสักพักแม่งควักไอ้ไม้เก็บแอปเปิลมาปั๊บนั่นแหละชัดเจนเลยโดนเล่นของแล้วนะครับ เรียกได้ว่าซีรีส์คิวเวเล่นี่แต่งสีกันมันมากในคอร์ส650 ถ้าเกิดใครที่ไม่เล่นคิวเวเล่จะมีชีวิตอยู่ค่อนข้างยาก เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เกม Gundam Battle Operation อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นคิวเวเล่ Battle Operation คงต้องรออีกในอนาคตว่าจะมีหุ่นอะไรที่สามารถเอามาสู้ทัดเทียมกับพวกหุ่นโกงใช้ฟันเนลบนโลกได้ จริงๆ ตอนนี้ก็มีเพิ่มมาบ้างแล้วแหละ มีพวกฮัมมาฮัมมาบ้างโดเวนวูฟที่เพิ่งเข้ามาสัปดาห์นี้ แต่ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ที่คนเล่นแล้วจะชนะเยอะที่สุดอะก็ยังไงก็ไม่พ้นคิวเวเล่อยู่ดี หวังว่าอนาคตจะมีหุ่นที่สามารถมาล้มบัลลังก์ความแข็งแกร่งแล้วก็ขี้โกงของตระกูลคิวเวเล่ได้นะครับไปเราก็จะไปดูว่าสำหรับคิวเวเล่ Mark II สายฟันตัวนี้เปลี่ยนจากบทบาทในการยิงต่อๆอย่างเดียว สามารถไปไล่ฟันได้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันครับ
さあさあ、モビルスーツ隊のみんな、発進だよ。
เปิ้ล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  ไปดีกว่า
じゃあ作戦開始。
<laughs>
อะไรวะ
เปล่า กูหัวเราะที่มึงพูดเฉยๆไม่มีอะไร
อ๋อ
เออเฮ้อ
เฮ้ย <laughs> พวกโง่เอ้ย <laughs> เรดาร์ดีไม่ดู มีไม่ดูไอ้ควายเฮ้ย เอ้ย โหดโหดโหด โหดขนาดไหนกันเชียววะ
敵の
ไอ้ไม่ล้มละ
敵のモビルスーツを撃破。
โดยโดน แทงแม่งโอ้ย เอา
味方がやられたよ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ปวนมาเปียวมาปวด Discord ยึดเกียร์
เฮ้ย ไม่ดีเหรอ มีเพื่อนเล่นเยอะไง
โหดบูลลี่แน่
อาจจะบูลลี่มึงแทนก็ได้ มามืด ไอ้โดนโอเค อะไรวะ
中継地点の敵が制圧。
โอ้ยเหี้ยเอ้ยฟันล้มหาพอง
味方が敵のモビルスーツを撃破。
สงสัยเพราะกูทำสีน้องเปิ้ลแดง เล่นดีขึ้น
ไม่น่าเลยซุปเปอร์เปิ้ลเบลอ
บูลลี่เซตาบูลลี่เซตา โอ้ยเชี่ยนี่สัตว์
問題ないダメージだね。中継地点制圧したよ。味方がやられたよ。
ไปดีกว่าแม่งหายกันไปหมดวะ อย่าทำพี่อย่าทำฉันพี่ชาย ว่าไงน้องพี่ ไอ้สัตว์ อย่าทำน้องพี่
ダメージ上がってるよ。
เฮ้ยแม่งหายไปทั้งหมดวะ เย็ดเป็ด อ้าวเฮียนี่หาเรื่องเอ้ย โอ้ โอ้ โอเค ไม่ไหวแล้ว โยนเกมเหรอ <laughs> ชอบความท้าทายก็ไม่บอก แม่งพึ่งกันมาเกิดตรงนี้นะฮะ สัตว์
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ตอนแรกๆก็เหมือนจะชนะดีๆแล้วทำไมอยู่ดีๆมาโกงแล้วก็จะแพ้
いってらっしゃい。味方がやられたよ。
เกมที่นี่แม่งคุณภาพจริงๆ
攻撃支援が実施されるよ。危険エリアから回避しておこう。
โอ้โห
โอ้ไอ้โทษแม่ง โคตรส้นตีนเลยแชร์
อะไรวะ
แชร์อะไร
NTR
ไม่แชร์ทิ้งกระป๋องลงเฟซตัวเอง
<laughs>
ไอ้ควาย แล้วบอกกลัว ไอ้เหี้ยเสือกแชร์แบบนี้ไม่กลัวตกงาน
ปัญญาอ่อนนะเฮีย
โคตรเหี้ยเลยคนส้นตีน
เออส้นตีนจริง ส้นตีนจริงๆเลย ที่ปักลูกเมียมันเลย ที่ปากพวกเมียเลยถบปากพวกเมียเลย
実施されるよ。危険エリアに回避していこう。
หาเรื่องหัว หาเรื่องหัวฮะ แล้วพวกมึงไม่เล่นกันแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
เปล่าพูดถึง <laughs> ไอ้พวกโอเปอร์ไม่ยอมบวกกันแล้วเหรอ
อ๋อ ไง พุดดิ้งแม่งโผล่ไปทั่วแล้วไอ้หานี่กูมองว่าเป็น
มือใหม่เลย
เอาไม่ดีเหรอเก่งทุกเกม โอ้ยเฮ้ยยิงหลังหาพ่อง
เก่งทุกเกมกลับด้านนะไม่เก่งสักเกม
โอ้ย แม่งยิงกูอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
คนที่เล่นอะไรตามกระแสน่ะ มันผู้นั้นไม่มีวันเก่งเลยเว้ย
พวกรีไอดีก็ด้วย
ไม่มีกฎหมายอ่ะ
ไม่ผิดกฎหมาย
ได้เงินใช้
หลบ อะไรของมึงเนี่ย ลูดแม่งให้หมดเลยสัตว์เขาหายิงหลังกูไอ้เหี้ยไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลับอีกเลย
อ้าวเล่นไม่ซื่อวางระเบิดไอ้สัตว์ได้ มึงนี่เอง ลูดแม่งเลยเหี้ย เอาไม่ทันไอ้เหี้ยลีลาเยอะเกิน เอาวางไปวางไว้ ตบยุงแม่ง ย่ำยีหุ่นมัน ย่ำยีหุ่นมัน เร็วแม่งโอเค โอเคในที่สุด นึกว่าจะแพ้ ไม่เคยจำเลยไม่เคยจำเลยไม่โดนด้วย ไม่เคยจำเลยเอาปืนกูไม่ถึงเหรอ ไอ้โมพวกมึงจะเล่นอยู่บ้านนี้ กูอยู่บ้านก็ได้วะ
中継地点を敵が制圧。
วิธีเล่นหุ่นแดงยังไงให้อยู่หลังเพื่อนนะครับ ไอสัตว์ระยะไม่ถึง ถึงละโอ้โอ้โหดครับโหดครับโหดโหดโหด โหดครับโหดโหดโหด
作戦残り時間1分。
กลิ้งมาเลย ลูด ลาก่อนนะพี่ชายโอ้ยเหี้ย
味方がやられたよ。
ไม่ โตเร็วๆดิวะ อันนี้ดิวะ อันแน่ชอบความท้าทายอะครับ โอ้ยเหี้ย ข้างบน สัตว์รอกูก่อนโอ้โอ้จะตายจะตายจะตายจะแตกจะแตก จะแตกไรสัตว์ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราทำให้แม่งล้มก็ยังดี แหมรอดตัวไปนะมึงไอ้เหี้ย แล้วไม่เป็นไรกูชนะ ว่าแต่ ไอ้โน้ตหายไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้มาคุยแป๊บเดียวไปละ
ไปโคตรไว โอเค มาไวเคมไวจริงๆนายคนนี้ โอ้ easy easy คุณ
Easy today
easy ดิขับคิวเบน้องเปิ้ลเปิ้ลแดงอ่ะเออซุปเปอร์เปิ้ลนะ
อ๋อรู้ละมันทำอะไรมันไปนั่งเล่นการ์ด
今回の戦闘報酬だよ。
อ๋อนี่เอง พลังของน้องเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล